โอเค ต่อจาก Ep2 ครับ มันก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่ เริ่มจะแห้งแล้ว มา เดี๋ยวต่อกันเลย ต่อกันให้จบนะครับ ต่อตัวนี้ก่อน แตกแล้วหนึ่ง ได้ชิ้นส่วนมาแล้วหนึ่งอัน ไหนหัว นี่ ใส่ไปเลย นั่นคือตอนกาเมร่าคลานนะครับ เมื่อกี้เกือบตก ตอนนี้คือตอนกาเมร่าคลาน ตอนยุคโชวะ นะครับผม แล้วต่อกันเลย นี่อะไร แขน ได้แล้วหนึ่งชิ้นส่วน ต่อหางนะครับ ได้แล้วหาง ต่อไปขา ต่อไปขาอีกข้างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว กาเมล่า เดี๋ยวเอาไปดูตรงแสงแดดนะครับ จะเห็นได้ว่า มันสีฟ้าอ่อนๆ สีน้ำเงินอ่อนๆนะครับ มันจะสีน้ำเงินอ่อนๆ กาเมล่าตัวนี้ ต่อเสร็จสมบูรณ์ นี่ มีเขี้ยวด้วยกาเมล่า เต่ายักษ์กาเมล่านะครับ ต่อจากคลิป EP 1 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ